ใช้1ช้อนโต๊ะค่ะ นะคะ เทลงไปเลย สวัสดีค่ะวันนี้นะคะยายปางก็จะพามาบำรุงใส่ปุ๋ยให้กับต้นผักชี ที่ยายปานปลูกใส่กระถางเอาไว้นะคะต้นกล้าอ่อนๆแบบนี้นะคะเราจะมาบำรุงยังไงให้ผักชีของเรานะคะเจริญเติบโตเร็วแล้วก็ใบเขียวใบงามลำต้นแข็งแรงส่วนต้นกล้าอ่อนๆแบบนี้นะคะยายปานใช้หว่านเอาไว้ นะคะ ก็ เหมือนกับปลูกก็แหละค่ะแต่ยายปานไม่ได้หว่านให้ถี่นะคะใช้เมล็ดโรยห่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นกระถางนี้ก็เช่นกันนะคะยายปานก็หว่านเมล็ดเอาไว้นะคะให้ห่างนะคะเพราะว่ายายปานจะไม่ย้ายต้นกล้าผักชีลงไปปลูกในแปลงอีกนะคะก็ให้เจริญเติบโตในกระถางของเรานี่แหละค่ะเราก็เก็บกินไปเรื่อยๆนะคะ มาดูอีกกระถางนึงนะคะยายปานใช้หว่านเช่นกันนะคะหว่านห่างๆนะคะ กำลังงอกขึ้นอย่างเขียวงามเลยนะคะ การบำรุงรักษาต้นกล้าอ่อนเล็กๆแบบนี้นะคะยายปางก็จะพามาบำรุงค่ะเราก็จะค่อยๆบำรุงไปเรื่อยๆนะคะผักชีนะคะ
จะพามาบำรุงต้นผักชีของเรานะคะ ยายปังก็เตรียมน้ำไว้5 ลิตรค่ะนี่เลยนะคะยายปังก็จะใช้ผงชูรสนะคะ ในผงชูรสนะคะก็จะมีกรดอะมิโนโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะเร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีเลยค่ะเร่งรากลำต้นแข็งแรงใบเขียวใบงามนะคะ ยายปังก็จะเอาใส่ปังก็จะใช้1ช้อนโต๊ะค่ะ นะคะ เทลงไปเลย คนให้ละลายนะคะ เราก็ให้ผงชูรสละลายให้ดีก่อนนะคะ ส่วนต้นกล้าอ่อนๆนะคะยายปังก็จะใช้ที่ฉีดพ่น นะคะเราก็เอาใส่ไปเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ นะคะหรือจะใช้รถก็ได้ค่ะ
ส่วนต้นกล้าอ่อนแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเราใช้น้ำลดแรงๆนะคะ ต้นกล้า ผักชีของเราอาจจะช้ำได้นะคะ หรือจะตายได้ค่ะ
เราก็ปรับหัวฉีดนะคะ ที่ฉีดพ่นเนี่ยค่ะ ให้เป็นละอองฝอยๆ
ถ้าเกิดเราใช้ฉีดแรงๆ ต้นกล้าก็ช้ำได้เช่นกันนะคะ
ถ้าเกิดเรามีบัวรดน้ำเล็กๆนะคะ ที่มีรูเล็กๆอะค่ะ เวลารดไปก็จะเป็นละอองฝอยๆเนาะ แบบนั้นก็ใช้ได้นะคะ อย่าใช้ให้เขามีรูใหญ่นะคะ ต้นกล้าอ่อนนี้ช้ำได้เลยค่ะ
เราก็ค่อยๆบำรุงไปนะคะ ต้นกล้าอ่อนผักชีนะคะ ยายปางก็จะใช้รดนะคะ อาทิตย์ละครั้งค่ะ
ฉีดให้ชุ่มเลยนะคะ กระถางนี้ก็เช่นกันนะคะ ฉีดฝอยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ฉีดฝอยๆค่ะ จะเป็นผักบุ้งนะคะ ต้นกล้าอ่อนที่ยายปานหว่านเอาไว้ ก็ใช้ฝอยๆแบบนี้นะคะ ส่วนที่เหลือ นะคะยายปางก็จะไปรดกับ ผักที่เขาโตแล้ว เป็นผักกาดนะคะ รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกนะคะ พริกของยายปานนะคะ เห็นไหมคะ ใบเขียวใบงามเลยค่ะ กำลังติดลูกเลย สูตรนี้นะคะก็ทำง่ายๆค่ะ ของที่เราหาได้ง่ายๆจากในครัวนี้เองนะคะ ก็ลองไปทำใช้ดูนะคะ พืชผักของเราเนี่ยค่ะ เจริญเติบโตเร็วมากที่ยายปานบำรุงเอาไว้นะคะ แล้วก็ใบเขียวใบงามค่ะ ลำต้นแข็งแรงด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ